อ่าสวัสดีครับวันนี้ APJourney นะครับ เราจะเดินทางไป ฮ่องกง
อืมรีบบอกไปทำไม
อ้าว อ่าพูดเล่นนะครับ
ทำไม
<laughs> อ่าสวัสดีครับ วันนี้ APJourney นะครับ เราจะเดินทางไปต่างประเทศกันนะครับ
ไปที่ไหนกัน เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ
อ่า โอเคครับ ตอนนี้เราจะเรียกรถไปที่สนามบินกันนะครับ ไปเลย เรามาถึงสนามบินกันแต่เช้าเลยนะครับ ล่วงหน้านะครับ หนึ่งชั่วโมงเลย นะฮะ สถานที่วันนี้ก็ คนค่อนข้างเยอะนะครับ คนเดินทางไปเที่ยวกันเยอะ ตอนนี้เป็นวันหยุดยาวนะครับ ผมไปในช่วงสงกรานต์นั่นเองนะฮะ ระหว่างที่นั่งอยู่นะครับ ก็ มีอะไรไม่คาดคิดเหมือนกันนะครับ ผู้คนมารอรับใครก็ไม่รู้นะครับ เหมือนจะเป็นเกาหลีนะครับ เดินทาง หลายกลุ่มเลยนะครับ เดินเข้ามานะครับ ผมก็ไม่ทราบว่าเป็นใครนะครับ อ่าก็มีสีสันดีนะครับ สักพักก็กลับไปหมดนะครับ คนก็หายเกลี้ยงนะครับ โล่งเหมือนเดิมนะครับ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ มา มารีวิว อุปกรณ์บนเครื่องบินกันนะครับ อันนี้ก็เป็น เอมิเรตนะครับ ผมบินด้วยสายการบินนี้นะครับ แล้วก็อันนี้นะฮะ มีที่ชาร์จ มีหูฟังเยอะแยะเลยนะครับ แล้วก็ มีที่เสียบแก้วนะครับ แล้วก็ เปิดมาเลย ตรงนี้ก็เป็นชั้นวางข้าว วางจานอะไรต่างๆนานานะครับ เอาไว้รับประทานระหว่างเครื่องบินนั่นเอง อ่ะ ปิดก็แบบนี้นะฮะ ตรงนี้ก็จะมีจอ มีจอยนะครับ อุปกรณ์ที่เขาให้มานะครับ ก็จะมีพวกหูฟังนะครับ แบบนี้เลยนะฮะ สกรีน เอมิเรตครับ สวยงามนะครับ เสียงดีด้วยนะครับ เราจะมีผ้าห่ม มีหมอน อันนี้คือหมอนนะฮะ อ่า ผ้าห่มก็สีนี้นั่นเองนะครับ ทุกๆเก้าอี้ก็มีเหมือนกันหมดนะฮะ นะครับ เป็นเก้าอี้ที่นั่งเป็นแบบ สามสี่สาม นะครับ ตรงกลาง จะมีตรงกลางมีสี่แถวนะครับ ใหญ่โตมากเลยนะครับ อันนี้นะฮะ กดจอยมาให้ดูนะครับ ก็ดึงออกมาได้แบบนี้เลยนะฮะ สายยาวพอสมควรนะครับ ก็ล็อกสายได้ว่าเอายาวแค่ไหนนะครับ ที่โทรศัพท์ก็สามารถโทรได้นะครับ แต่ไม่ทัชสกรีนนะครับ อันนี้ก็สามารถโทรข้าม seat ได้นะครับ ว่าจะไป seat ไหนนะครับ มารีวิวเกมกันดีกว่านะครับ อันนี้จะมีเกมหลายรูปแบบนะครับ ผมก็เปิดมาดูเล่นๆนะครับ แต่ละเกมนี่ โหลดนานเหมือนกันนะครับ แม้จะเป็นเกมทั่วๆไป เพราะว่าดูเหมือนว่า memory เครื่องจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะฮะ มา มาดูอาหารนะครับ มื้อนี้เราก็กินนี่เลย แกงเขียวหวานนะครับ น่ากินสุดๆนะครับ เวฟมาอุ่นๆร้อนๆ อร่อยมากนะครับ และอันนี้จะเป็นส้มตำนะครับ แล้วก็มีข้าวเหนียวมะม่วงนะครับ นะ ขึ้นชื่อของประเทศไทยเลยนะครับ แล้วก็มีน้ำส้มนะฮะ อันเล็กๆ ขนมปังนะฮะ มัมมัมก็มัมมัม มัมมัมครับ
อันนี้น่ากินมากเลยค่ะ
อะไรแกงเขียวหวานเหรอ
ใช่แล้ว
อันนี้คืออะไร
อันนี้เหมือนส้มตำเลยอะใช่ไหม
ส้มตำ อ๋อ ใช่เหรอ
อ่า
อาหรับนะครับส้มตำ
ส้มต
โอ้ ขึ้นชื่อ อ๋อ คนไทย คนไทยขึ้นมาหมดเลย <laughs> เสิร์ฟมาอย่างนี้นะครับ อ่า แล้วก็มีช็อกโกแลตด้วย
ำข้าวเหนียวมะม่วง
มะม่วง โอ้โห นี่เอาใจคนไทยมาก โอเค หม่ำกันดีกว่านะครับ อร่อยไหม มันมัน มันบด สุดยอดเลย
เออ นี่คือหน้าห้องน้ำ เขาให้รอตรงนี้
อ่า แล้วเราก็มาถึงแล้วนะครับ สนามบินนานาชาติฮ่องกงนะครับ นะฮะ ก่อนอื่นเราต้อง ลงไปด้านล่างก่อนนะครับ ด้วยบันไดเลื่อนนะครับ เพื่อที่จะ นั่งเดินทางไปยังอีกจุดหนึ่งนะครับ ซึ่งสนามบินที่ฮ่องกงนี่ เหมือนกับว่าแยกออกมาอีกส่วนหนึ่งเลยนะครับ ไม่สามารถที่จะเดินทางออกไปได้นะครับ เราจะต้องนั่งรถไฟฟ้านะครับ จากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งนะครับ ก็จะมีแค่สองจุดนะครับ เขียนอยู่ อี หนึ่ง อี สอง นะครับ ใช้เวลาเดินทางไม่กี่นาทีครับ นาทีเดียวเองมั้งฮะ อย่างเร็วมากๆเลยนะครับ รถไฟฟ้าก็ไม่มีที่นั่งนะครับ ยืนอย่างเดียวนะครับ มีที่นั่งสำหรับเด็กคนชราเล็กๆน้อยๆนะครับ ฝั่งละจุดอะไรประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ เขาไม่ให้ ขนกระเป๋าด้วยนะครับ อันนี้กระเป๋าจะโหลดส่งไปทางฝั่งนู้นนะครับ เราไม่ต้องขนกระเป๋านะครับ เราแค่ขึ้นรถไฟฟ้านะครับ แล้วไปยังอีกจุดหนึ่งเพื่อที่รับกระเป๋านะครับ ตรงนี้เลยนะครับ คนก็ ออกมายืนนะครับ แป๊บเดียวครับ ยืนไปเดี๋ยวก็ถึงแล้วนะครับ สุดยอดมากๆเลยนะครับ อ่า ตอนนี้ก็ผ่านตม.เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปเอา กระเป๋าที่สายพานกันนะครับ คนเยอะมากเลย ลองดูนะครับ พอดีเห็นห้องน้ำที่สนามบินนะครับ เป็นแบบ แบบนี้เลยนะครับ มีก๊อก มี สบู่ แล้วก็มีที่เป่าลมแบบนี้นะครับ ก็เลยถ่ายมาให้ดูนะครับ ดูแปลกตาดีนะฮะ ประมาณ ยี่สิบเจ็ด องศานะครับ ตอนนี้ก็อยู่ใน airport ลงมาชั้นสามนะครับ เอ๊ะ เป็นไงบ้างครับ อากาศดีไหม
อ้าย หนาวจักแร้เปียกค่ะ
แล้วเปียก เอ๊ะคำพูดนี่คุณคุณ <laughs> หรือเพิ่งได้ยินตะกี้ โอเคครับ แต่ก็ยังดีเนาะ บ้านเราก็สี่สิบเนาะไม่ใช่
ดีกว่านิดนึง
<laughs> นิดนึงเนาะ เออ ก็มาครั้งแรกนะครับ อันนี้ก็ แปลกๆอยู่เหมือนกันนะฮะนี่ก็รอคณะทัวร์ มาให้ครบถ้วนนะครับ อ่า ลงมากันแล้วครับ อ่าเดี๋ยวไปต่อนะ
ค้าต่างๆนะพวกนี้ free day ใช่ไหมอาจจะเห็นแบบว่าคนจีนเนี่ยลากกระโปรงกระเป๋ามา
เย็น
อันนี้เข้ามาจากแผ่นดินใหญ่คือมาจากทางจูไห่กับเซินเจิ้น เขามาเพื่อมาซื้อของที่ฮ่องกง แล้วกลับไปใช้ที่เมืองเขา
นี่เป็นโรงแรมพานิโซล่านะคะ จะอยู่ตรงข้ามที่เราจะไปดูไฟฝั่งซ้ายมือตรงนี้เป็นซาลาเปาลูกใหญ่ๆนี่เห็นไหมคะท้องฟ้าจำลอง เรานัดขึ้นรถกันตรงนี้นะรถถ้ารถไม่ไปไหนนะ ถ้ารถไปให้อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเวลาสองทุ่มเนี่ยเขาจะยิงเลแสงสีเสียงบนปลายตึกนะคะ เราต้องหันหน้าไปมองฝั่งโน้นเนาะ
ครับ
ตอนสองทุ่มตอนนี้ก็อิสระถ่ายรูปเลยค่ะ
ครับ
สองทุ่มสิบห้าไปเจอกันที่โรงรถนะคะ
ครับ จ้ะ นะฮะค่ำคืนนี้นะครับเราก็จะมาตรงนี้เลยริมน้ำเลยนะฮะแล้วเราก็จะมาดูไฟกัน ซึ่งเวลาประมาณสองทุ่มที่ฮ่องกงนี้นะครับ ก็จะมีการแสดงแสงสีเสียงนะครับอลังการนะครับ จากฝั่งนู้นนะครับ ที่จะส่องสว่างมาตามตึกต่างๆนะครับ เป็นแสงเลเซอร์ก็เสียงเพลงกระหึ่มนะครับ มาให้ดูแต่ตอนนี้เวลายังไม่ถึงนะครับ ก็เลยยังไม่เห็นนะฮะ อ่าคราวนี้เราขึ้นไปข้างบนดีกว่า เพื่อที่จะดูอย่างชัดเจนนะครับเพราะข้างล่างคนเยอะพอสมควรนะฮะ
ขึ้นข้างบน ไปดูวิวด้านบนนะครับ
เรามาดูกันดีกว่านะครับ ว่าจะสวยงามตามที่เขาโม้กันหรือเปล่านะครับ ผมก็ไม่เคยดูเหมือนกันนะครับ คนดูเยอะมากเลยครับ คนที่มารอถ่ายภาพนะครับ คนที่ถ่าย ภาพริม แม่น้ำก็เยอะแยะเลยนะครับ ดูสิฮะคนเพียบนะครับ เรามาคอยชมกันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ มองลงล่างเลยอะ จบ อ่ะอ่ะอ่ะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการดูแสงสีเสียงอันอลังการน้ำตาเล็ดกันเลยทีเดียวนะครับ นะฮะก็ ดูจบแล้วก็เดี๋ยวไปหาอะไรทานกันนะครับ ตอนนี้ก็เดินนะครับ เดินทางตามเส้นทางนะครับ ด้านซ้ายเป็นโรงแรมอเพนินซูล่าสวยอันสวยงามนะครับ อ่าเรามาถึงโรงแรม ไม่ใช่ที่ฮะร้านอาหารนะครับอ่าอันนี้เป็นร้านอาหารที่ทางคณะทัวร์ก็จะพาเรามารับประทานกันนะครับ ก็เหมือนเป็นอาหารเหลาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ก็เป็นลักษณะโต๊ะจีนนะครับ อันนี้ก็เหมือนกับเป็นร้านค้าที่ปิดแล้วนะครับ ตอนนี้น่าจะ เวลาประมาณสองทุ่มครึ่งแล้วนะครับ อ่าข้างบนก็จะเป็น คือมันเป็นห้างเก่าๆแหละครับ แล้วเหมือนกับว่ามันปิด ตอนกลางคืนแล้วนะครับ แล้วก็จะมีร้านอาหารอยู่ไม่กี่ร้านเท่านั้นที่ยังเปิดอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นร้านอาหารที่เรามากินกันนะครับซิตี้อะไรสักอย่างนะฮะ อ่ะเดินเข้าไปเลยนะครับ private มากมีแค่สองโต๊ะนะครับ เพราะว่ากรุ๊ปเรามีไม่เยอะนะครับ นี่เลยอาหารที่เรารับประทานนะครับอ่าซอยกันเลยดีกว่านะครับ ดูสิว่าอร่อยหรือเปล่านะครับ
โอเคนะคะ
Right hand serve
อาหารมื้อแรกทานได้ไหมคะ
คิมเสิร์ฟ
ทานได้เนาะ มีน้ำพริกน้ำปลาลูกค้าเหมือนเหมือนไม่ค่อยทานเผ็ดกันเลย
เรามาดูโรงแรมกันดีกว่านะครับ ดูอันนี้ก่อน อันนี้เป็นห้องส้วมนะฮะ ก็จะแยกสัดส่วนอย่างชัดเจนนะครับ อันนี้เป็นห้องอาบน้ำนะครับ นี่เลย ก็มีแชมพูมีอะไรให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นตู้เสื้อผ้า นะครับ อ่า
หนาว
นี่กระจกนะฮะ หนาวนะครับ อุณหภูมิก็ประมาณ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบหก นะฮะ อ่างล้างหน้าจะอยู่ด้านนอกแบบนี้นะครับ อ่าแล้วก็จะมีแปรงสีฟันอะไรให้ นะครับ มีมาม่า มาม่าไม่เกี่ยวนะฮะ ทัวร์เขาให้นะครับ อ่า อันนี้ดูวิวข้างนอกหน่อยครับ สวยไหม อ๋อ นะครับ มี สนามนะฮะ เล่นกีฬากันด้านนอก นะครับ โอเค นี่นะฮะ พอดีมาเห็นในห้องน้ำ มีตู้นี้ด้วย เอาไว้แบบ แขวนเสื้อผ้าผ้าขนหนูนะ อยู่ตรงนี้นะครับ ช่องเล็กๆอยู่ตรงนี้ เออ สวยดีนะครับ ไม่เคยเห็นมาก่อน ตามนี้เลยครับ อ่า เดี๋ยวเราจะไปเซเว่นกันนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ ฮ่องกงยามค่ำคืน
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะไปกินติ่มซำอ่ะเราจะเดินไปนิดนึงแล้วเดินขึ้นไปข้างบนไปทานติ่มซำ
อืม
ใช่เดินไป
เดินง่าย เราเดินแค่นี้เลย
นี่ร้านอะไรเนี่ย จี้ตั้งหมาล่า อืมเหมือนหม้อไฟเลย อ๋อ น้ำซุปหอมอยู่นะ
ข้างบนนี่คืออพาร์ตเมนต์เหรอ
เขาบอกว่าอร่อยนะ
ก็มาอยู่นี่ไหม
เขาพูดภาษาจีนไม่เป็นด้วย
เออภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษ นี่ไงครับเลโก้ครับ เป็นไงบ้างครับวันนี้มาเที่ยวสนุกไหมครับ
สนุกครับ
ครับแหมมาถึงก็มืดเลยนะครับแหมได้เที่ยวทั้งวันเลยทีเดียวนะครับ อยู่บนเครื่องบินนะครับ <laughs> อ่า อันนี้ก็เป็นย่านแบบว่า เงียบๆนะครับ ก็ดูไม่ค่อยมีอะไร เพราะว่าเราออกมาข้างนอก เราจะเดินไปเซเว่นกันนะดูนะว่าเซเว่นฮ่องกงกับเซเว่นไทยแลนด์นี่มันต่างกันแค่ไหน
ใกล้ๆนี่เอง
เนี่ยเซเว่นใหญ่นี่ไง
ไม่ใหญ่
นี่คือใหญ่แล้วใช่ไหมครับ อืม เข้าไปเลย
ขายอะไร
ไปเลยครับ เซเว่น
เขาไม่รู้จะซื้ออะไรเขามาเดินดู
ทำไมเซเว่นที่นี่แอร์เย็นๆนะ ร้อนสุดๆ
นี่อะไรอ่ะ Coffee
ลาเต้ ลาเต้
หรอ
สิบเหรียญนะครับ ก็ราวๆสี่สิบกว่าบาท อาราบิก้า
จริงๆอยากลองชาอะไรด้วยนะ แต่ว่าแบบ
เดี๋ยวมาสำรวจราคากันดีกว่า
กินไม่ไหว
ว่าแต่ละอย่างราคาประมาณเท่าไหร่ ถ้าเป็นเงินไทย นี่บัวลอยป่ะเนี่ย บัวลอย สามสิบเหรียญ
แซนด์วิชสิบห้าเหรียญนะครับ
นู่น
หิวเหรอครับ นี่มันหมูอะไรครับเนี่ย ยี่สิบสองเหรียญเลยนะครับ
ไก่ chicken
ไก่นะ โอ้ยี่ห้อเซเว่น เซเว่นซีเล็ก
เก็บ
อันนี้ราวแปดสิบกว่าบาทนะครับ
แปดสิบเหรอ
อ่าแปดสิบกว่าบาทยี่สิบสองเหรียญ พวกนมวัวนะ กล่องละเก้าเหรียญ อืมอันนี้เซราปี้ สิบเหรียญแก้วหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นเอาไว้ให้เวฟเองนะฮะ แวบไปแปลงไหนดี อืม ขนมนะ อันนี้ลูกอม สิบห้าเหรียญ กล่องหนึ่งสิบห้าเหรียญ ห้าเหรียญนะครับ น้ำแปดเหรียญ สามสิบกว่าบาทนะฮะ อ๋อแล้วน้ำพวกนี้น่าถูกกว่าน้ำเปล่านะ ใช่ไหม อันนี้ก็แค่แปดเหรียญนี่แค่สี่สิบ น้ำเปล่า
อันนี้
นี่พีช เปล่าขวดเท่าไหร่สิบเหรียญ
เอเวียงด้วยนะสิบแปดเหรียญ
พีชเท่าไหร่ สิบโอ้
เอเวียงสิบแปดเหรียญเลยนะน้ำเปล่า
โอ้ยเวียนแพงอยู่แล้ว
เอาไหนคุณชัน
เอาเหรอ
เราซื้อพีชไปลองกินดู
โอเค ลองกินดู นะครับดูเบียร์กันนะเบียร์อันนี้สิบสี่เหรียญ
อ๋อนี่ไงคุณชันมันมีแบบแช่เย็น
อ่าเอาแช่เย็นน้ำอัดลมนะแปดเหรียญนะครับ สามสิบกว่าบาท
มันโอ้โหไม่บอกเป็นอีไม่บอกไม่บอก
นี่ลิปตันนะสิบสองเหรียญสิบเหรียญ
พูดน้ำตาลพวกเขาไม่พูดอะไรเลย
ราวๆแล้วนะครับสิบกว่าเหรียญนะครับ
ชาชา คืออันนี้รสชาติแบบ พีชผสมชาพีชกลิ่นพีชจะน้อยมากกลิ่นชาจะเด่น
อันนู้นเป็นไง
แต่ถ้าเป็นอันเนี้ยอันนี้
ยี่ห้ออะไรครับ
พีชพีชล้วน
อ๋อ พีชล้วนเลย
อันนี้รสชาติอร่อย
เข้มข้นกว่า
ใช่
อันนี้คือเท่าไหร่สิบสามเหรียญ
สิบเหรียญ
สิบเหรียญเหรอ
สิบสามเหรียญ
โอ้สิบสามเหรียญมันดูจืดกว่านะ
อันนี้อร่อยกว่า ถ้าคนที่ชอบกินพีชก็จะชอบแบบนี้มากกว่า
โอเค อ่ามาจัดกันได้นะครับที่ เซเว่น อีเลฟเว่น อ่าอันนี้เป็นแมคโดนัลล์ที่ฮ่องกงนะครับ อยากรู้ว่ามัน ประมาณไหนกัน
สถานที่ไม่ใหญ่เลย
เลยนะ
อะไรนะ
เห็นเบอร์เกอร์สามสิบหกเหรียญ
สามสิบเหรียญ สามสิบหกเหรียญ
เออ
สามสิบสองโอ้ my god เบอร์เกอร์ก็ประมาณร้อย ยี่สิบร้อยสามสิบ อ๋อเซเว่นนี้เซเว่นเล็ก เออเล็กจริงๆครับ
ป้ายทะเบียน
ป้ายใหญ่มาก ใหญ่แบบ
เออแบบตัวเป็นตัวภาษาอังกฤษสองตัวนะ
แต่รถรถรับจ้างมันจะเป็นทะเบียนใหญ่ๆอย่างเงี้ยถ้าถ้าเป็นรถเนี่ยบุคคลมันยาวๆ
เออ
ไม่แต่ตัวสูงใหญ่เหมือนกันนะ
อ๋อ เออน้ำมัน ขายยี่สิบเหรียญ นี่มันต่ออะไรก็ไม่รู้ต่อ ต่อลิตรเหรอ รอไฟแดงแล้วครับ โอ้ยปั๊มน้ำมันเขามีที่กั้นด้วยนะ
ปั๊มเชล
เปิดปิด
เออ
ไม่ให้แบบ มันเป็นแยกไง
ที่นี่เขาทำงานเลิกดึก
อ่าป้ายเขียวแล้ว
เออเลิกงาน
จะแดงแล้วนะครับ อันนี้น่าจะเป็น ขายบ้านเช่าบ้านนะครับ
อย่างนี้เลยเหรอ แปดเหรียญต่อ unit เงี้ยเหรอ
อ๋อ
ต่ออะไรนะ
อ้าวสวัสดีครับ ไม่ไม่พูดไม่จาเลยครับ เขาไม่
ใส่หูฟังอยู่หรือเปล่า
เขาไม่งงเหรอว่าภาษาไทยมาจากไหน
ไม่ใส่หูฟังอยู่หรือเปล่าเหมือนเขาคุยโทรศัพท์อยู่
อ๋อเหรอ เออของมันแหละ
ไม่รู้ว่าไปไหนอะ
อ๋อ
รถเมล์เข้าตลาด
นี่คืออะไร อ๋อนี่ร้านเกม ร้านเกม
นี่คืออะไรปั๊ม
ปั๊มโอ้โหไทเกอร์มาร์ท โอ้โห รถเมล์เลี้ยวตัดเลยครับโอ้โห ยอดจริงๆเอสโซเอสโซ ปั๊มพุ่นเล็กอ่ะ โอ้โหดูตึกเขาก็ ตึกก็ดูเก่าๆแบบว่าเป็นแบบที่พักแบบเก่าๆหลายสิบปี อันนี้ก็มีเซเว่นหนึ่ง เนี่ยตึกเราเนี่ยมันเริ่มเลย <laughs> ชัดเจนเลย ไม่หลงแน่นอน
เออ
โอ้
ยี่สิบสี่ชั่วโมงไงตีสามตื่นมามันเดินเข้าได้เลย
พรุ่งนี้จะตั้งเวลา
อ่าแล้วตอนนี้ก็เป็นเวลา เที่ยงคืนแล้วนะครับ ของเวลาที่นี่นะครับ อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องตื่นเช้าไป เดินเล่นแถวในเมืองนะครับ ก็เดี๋ยวไปเจอกันในคลิปหน้าเลยนะครับ คลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยว เจอกัน อี พี สอง ฮ่องกงครับ ไปครับ